คือสำหรับคนที่มียูริกสูงนะก็ส่วนใหญ่ถ้าเกิน 6.8 หลายๆ ครั้งก็ถือว่ายูริกสูงแล้วนะครับ ซึ่งก็อันนี้มันจะต้องมาดูว่าไอยูริกที่มันสูงเนี่ยที่มันเกิดจากการ คล้ายๆว่าเมตาบอลิซึมเผาผลาญ ของไอตัวนีโอเปปไทด์ของพิวรีนเนี่ยมันมีปัญหาจากอะไรเนาะซึ่งส่วนใหญ่ก็ อาจจะส่วนใหญ่มันเกิดจาก การขับออกที่มันลดลง หรือว่าเอนไซม์ที่มันเปลี่ยนเนี่ยมันผิดปกติเนาะส่วนที่มันสร้างเกินเนี่ยมันจริงๆมันน้อยนะครับนะทีนี้ส่วนใหญ่ถ้าเจอภาวะ ยูริกสูงเนี่ยหลักๆ ก็มันจะทำให้เกิดการเสี่ยงต่อการเป็นคริสตัลแล้วไปสะสมที่ข้อที่ไตหรืออะไรเงี้ยครับก็ต้องดูว่าการทำงานของไต หรือว่าปัสสาวะอะไรเงี้ยมันผิดปกติไหมหรือมีประวัติเป็นโรคเกาต์ข้ออักเสบหรือเปล่า ซึ่งเราก็ไม่มีเลยเนาะไม่เคยเป็นเลยเนาะถูกไหมก็แสดงว่าตอนนี้เรามีภาวะยูริกสูงเฉยๆโดยที่ไม่มีอาการอะไรผิดปกตินะครับ ซึ่งจริงๆก็อาจจะต้องไปดูปัจจัยโรคร่วมทางกายอย่างอื่นนะเบาหวานความดันไขมันไตไทรอยด์หรือโรคเลือดบางอย่างที่มันมีผลโรคฮอร์โมนต่างๆ ที่มันมีผลกับตัว ยูริกซึ่งเราก็ไม่ได้มีอะไรขนาดนั้น ทีนี้ก็ต้องมาดูของกินละว่า เรามีอะไรที่มันกินเกินผิดปกติหรือเปล่าเนาะซึ่งก็อย่างที่เรารู้กันก็อาจจะเป็นพวก เครื่องในยอดผักรวมถึงแอลกอฮอล์เครื่องดื่มที่มีรสหวาน น้ำตาลเยอะ น้ำตาลฟรุกโตส พวกเต้าหู้ อะไรพวกเนี้ย ก็ไม่ชัดเจนว่ามีเยอะเนาะ โอเคครับก็ ถ้ายังไม่ได้มีอะไรผิดปกติเยอะค่าไตดีถ้าค่าไตผิดปกติเนี่ยก็ต้องเช็คดูว่ามันมียูริกออกมากับปัสสาวะ เยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับถ้ามันมีปัญหาเยอะๆก็อาจจะต้องกินยา ลดการ เขาเรียกว่าอะไรลดการสร้างลดการเผาผลาญยูริกด้วย ส่วนหนึ่งก็ทำให้มันลงมาในระดับปกตินะครับ แต่ของเรายังไม่ถือว่าผิดปกติขนาดนั้นนะก็ยังไม่มีหลักฐานว่าตัวยูริกเนี่ยมันทำให้ คริสตัลอะไรมีปัญหาอะไรมากมายขนาดนั้น ก็อาจจะแค่ติดตามแล้วก็ควบคุมอาหารที่ อาจจะทำให้ยูริกมันสูงนะประมาณนี้
เคค่ะ ขอบคุณ